ครับผมวันนี้ผมมีฟุตบอลมาฝากกันหนึ่งคู่ครับ วันนี้เป็นฟุตบอลเต็งครับ เป็น ฟุตบอลไทย เอฟ เอ ครับครับ เป็นฟุตบอล ถ้วยครับของประเทศไทยของเราครับ วันนี้ เมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของ บี จี ปทุมหรือบางกอกกล๊าสนั่นเองครับ วันนี้ ถึง บี จี ปทุมจะมาเยือนนั้นด้วยสถิติ ถึงจะเป็นต่อแต่ช่วงนี้ฟอร์มของ บี จี ปทุมนั้นกำลังฮอตเลยครับ สถิติ ไอดีแคปเปิดมา สิบ นัดหลังสุดครับ เป็นทาง บี จี ปทุมนั้น กินไปถึง เจ็ด ยก สาม ครับ ยังไม่เสีย ถ้าตามก็ยังถือว่าบวกวันนี้ผมให้ต่อปอ บี จี ปทุมครับ สำหรับบอลเต็งวันนี้